มาดูราคาเล่กันบ้างนะครับมาดูราคาเล่กันบ้าง สองตัว ตัวนี้ผู้หนุ่มใหญ่ ตัวนี้เกินเมตรสามสิบห้าเทียบกับรั้วดูทุกท่านนะ วัวใหญ่ได้หุ่นด้วยนะได้ยาว วัวลุงผันบ้านมอนตำบลบนครอำเภอปัวนะครับนี่ นี่โอ้โห ท่านใดชอบนี้เป็นผมว่าเป็นพ่อพ่อได้นะชอบสีน้ำตาลแบบนี้นะ อ่า เล่นี่เป็นพ่อพันธุ์ดีอย่างมันขึ้นตัวเมียไวนะไม่เหมือนบาร์มันนะครับไม่ต้องมาไม่ต้องมาลำมวยมากนะครับเล่นี่นะ อ่าตัวเนี้ยพ่อเขาเปิดสองหมื่นหกพันบาทนะครับพ่อผันบ้านมอนมีเล่แม่เกรดอย่างงามตัวหนึ่งอะดูสิ ให้ทุกท่านเดาว่าลุงปันขายไปเท่าไหร่ตัวนี้ไม่น่าเชื่อนะ <laughs> ลงรถได้ขายเลย เล่เกรดดีๆแบบนี้ขายไป เก้าพัน บาทโอ้ย ราคาเล่เดี๋ยวนี้ไม่ เมื่อก่อนตัวนี้จะอยู่เท่าไหร่เมื่อก่อนผมว่าถ้าช่วงพีคๆเนี่ยผมว่ามีคนซื้อสามหมื่นกว่าตัวนี้นะครับเล่เกรดนี้นะเลือดแบบเนี้ย สูงสูงเกินเมตรยี่ห้า ขายวันเนี้ยนะครับ ขายไปเก้าพันบาทนี่นี่ลุงปั่นท่านนี้ละนี่นี่ลุงปั่นท่านเนี้ยที่ มือไพ่หลังเนี่ยบอก <laughs> โอ้โห นี่ราคาพ่อค้าขายที่ตลาดแล้วนะครับเล่นะไปซื้อมาจากข้อเกษตรกรคงจะ ไม่รู้ยังไงเนาะมันทำไมราคามันมันวูบแบบน่าใจหายอย่างนี้ครับสำหรับเล่นะผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ อืม ดู เอาดูยาวหน่อยช็อตนี้ดูฮะแม่ แม่ น่าจะเป็นแม่นางสักลูกหนึ่งอะ น่าจะเป็นแม่นางมีลูกมาแล้วสักลูกหนึ่งอะเลือดระดับนี้ขายเก้าพันโอ้โหตาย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  และส่วนเจ้าตัวใหญ่สองหมื่นหกพันบาทยังอยู่ลองโทรหาพ่อฝันดูนะครับ พ่อนันบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางมาสามตัวนี่ได้ขายตัวนี้ไปแล้วนะ หนุ่มเอ่อเอ่อโทษโทษแม่นางแม่นางไทยสูง ประมาณสักเมตรยี่สิบเมตรยี่ห้าขายไปแล้วเหลือสองตัวนี้ สองตัวนี้เป็นงัวลูกผสมนะครับ เป็นงัวลูกผสมแม่ตัวผู้ตัว แม่ตัวนี้ไล่ให้เราดูพอดีเลยผอมหน่อย ผอมหน่อยบวกผู้หนุ่มตัวนี้ ตัวนี้มีตำหนิอย่างที่เราเห็นเนี่ยหางขาดนะครับหางขาดไปเยอะเลยพ่อนันท่านเปิดนะครับคู่นี้หมื่นสี่พันบาทอ่าเปิดราคาหน้าฟังนะ เปิดราคาหน้าฟังหน้ามันอย่างงามนะถ้าไม่ ถ้าไม่มีตำหนิหางขาดนี่ตัวนี้ หน้ามันงามดีสั้นๆคม คู่นี้หมื่นสี่ แม่นางตัวผู้หนุ่มตัวนะครับนี่ ส่วนตัวเนี้ย นี่ ท่านขายไปแล้วนะขายไปเจ็ดพันนะครับแบบนี้นะเอาละ สองตัวนี้ลองโทรหาพ่อนันนะครับบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางครับ สามตัวนี้งัวเอ่อ พี่แทนบ้านมอน ตำบลวรนครนะครับเป็น เล่เล่มั่นเล่ไทย ผู้หนึ่งตัวแม่สาวสองตัวยังเป็นวัวเล็กอยู่นะครับยังเป็นวัวเล็กอยู่นี่พี่แทนท่านนี้เดี๋ยวถามราคาพร้อมกัน พี่แทน
ครับสามตัวสิบเก้า
อ่าพี่แทนบอกแล้วสามตัวหมื่นเก้า จากนี้นะครับจากตัวนี้นะ ดูดิไม่ถึงตัวหกพันเนี่ยตัวนี้นะใหญ่นะได้เมตรยี่ได้ตัวนี้แต่สองตัวนี้น่าจะประมาณสัก เมตรสิบเมตรสิบห้า เนี่ย สามตัวหมื่นเก้าตัวหกพันกว่าบาทอะ ลูกผสมเล่ทั้งสามตัวเลย เป็นเล่ไทยเล่ไทยเนาะ อืม แม่ราคาวัว <laughs> เมื่อก่อนว่าติดเล่ติดเล่เนาะราคาดีเดี๋ยวนี้โอ้ยตายแล้วอ้าวสามตัวราคาเปิดหมื่นเก้าผู้ตัวแม่สาวสองตัวพี่แทนบ้านมอนครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดในตลาดวันนี้แล้วนะครับใหญ่สุดในตลาดวันนี้แล้ว นี่ฮะพอราคาวัว ราคาวัวขยับขึ้นแบบนี้เราก็เห็นเข้ามาตลาดเล็กๆแบบนี้นานๆจะมีผู้ใหญ่แบบนี้เข้ามาทีตัวนี้เมตรสี่สิบห้าได้เลย วัวพี่สวัสดิ์ บ้านศพกรอำเภอเชียงคานนะครับนี่ดูเมตรสี่สิบห้าได้เลยตัวนี้ เท่าไหร่นะพี่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเนี่ยดูฮะเทียบกับพี่เขาได้ โอ้โหเมตรสี่สิบห้าได้เลยครับผู้หนุ่มใหญ่ตัวนี้แต่ผอมอยู่นะแต่ว่าเป็นวัวโครงสร้างใหญ่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยราคาให้ต่อวันนี้พี่บาทมากี่ตัว
สามขายไปคู่แล้ว
มาสามขายสองวันนี้ขายได้ทุกคนนะครับเอาละทุกท่าน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่ว่าท่านเจ้าของวัวท่านเมื่อกี้อยู่บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางนะครับ ดูควายทางอีสานแล้วมาสลับดูควายทางภาคกลางนะครับ เซตนี้มาจากอุตรดิตถ์พี่เงียมบ้านหลวงไปเหมามา ขายดีทุกนัดนะครับพี่เงียมนะอันนี้คู่แม่ลูกมีคนหาไปเลี้ยงอันเนี้ย มีคนหาควายไปเลี้ยงพี่เขาขายไปแล้วนะครับสองหมื่นพันเนี่ย คู่แม่ลูกลูกตัวเมียทุกท่าน แม่เขาอายุน้อยนะครับแม่เขาอายุน้อยน่าจะประมาณลูกแรกหรือลูกสอง แต่ว่า นะดับนับบักควายนี่ผมก็ไม่เสียเหมือนกันนะนี่ขายไปแล้วนะครับ แต่พี่เหี่ยมยังมีไซส์เนี้ยอีกเพียบเลย มีตั้งแต่หมื่นสองหมื่นสี่หมื่นหกหมื่นแปดเนี่ยนอนอยู่นี่หมื่นแปดพันห้าร้อยนี่ โอ้ เนี่ยฮะพวกนี้หมื่นสี่นะครับหมื่นสี่ เอ๊ะราคาควายภาคกลางกับราคาควายอีสานน่าจะอยู่กันแหละตอนนี้ น่าจะอยู่กันแล้วช่วงก่อนสองอาทิตย์ก่อนในควายภาคกลางจะถูกกว่าควายอีสานหน่อย เนี่ยหมื่นสี่พันห้าร้อยทุกท่าน สูงเมตรยี่ห้านะสูงเมตรยี่ห้าทุกตัวเลย ถ้าขยับขึ้นไปหน่อยก็นี่ หมื่นหกพันส่วนตัวที่นอนนี้แพงสุดของพี่เงียมละ หมื่น แปดพันห้าร้อย อืม เอาละพี่เงียมท่านอยู่บ้านหลวงนะครับอยู่อำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านลองโทรหาพี่เขาตามเบอร์ที่ผมขึ้นนี้นะครับ แม่นางสองแม่ผอมหน่อยครับผอมหน่อยแต่แม่ในน่ะหัวงามดีเป็นหัวจุก งัวห้อยเชียนบ้านปลาลานถ่ายได้ไกลนิดหนึ่งนะครับนี่เข้าไปถ่ายไม่ได้ตัวละ หกพันห้าร้อย บาทสูงประมาณสัก เมตรยี่สิบห้าเซน <laughs> หันมามองหน้าผม หกพันห้าร้อย บาทอ๋อยังอยู่ครับยังอยู่คู่นี้ วัวผอมหน่อย วัวผอมนี้ก็ต้องมีคนรับไปเลี้ยงนะครับเนาะถ้าเขียงก็คงไม่จับแบบนี้แต่ว่าราคานี้ก็น่าสนใจ หกพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็นควายอย่างนี้ก็เจ้าของเดียวกันนะ ตัวนี้ท่านเปิด หมื่นแปดพัน นะครับ แม่ตาขึงเอาเรื่องเลยผู้หนุ่มตัวนี้ เมตรยี่ห้าได้หมื่นแปดพันแล้วก็ ตัวหลังนะหมื่นห้า อันนี้เป็นแม่แม่นางแล้วเหรอฮะ แม่วงเขาน่ารักดีฮะ วงเขาน่ารักดี ตัวนี้เป็นควายไทยนะครับแต่วงเขาเอาเจาะเหมือนกับควายแขก อ่า หรือว่าติดมาไกลๆสีเขา อ่าตัวนี้หมื่นห้าหมื่นแปดแล้วก็วัวสองตัวในคอกตัวละหกพันห้าร้อยบาท เส้นนี้ของห้อยเชียนครับ เจ้าของงัวแล้วก็ วันนี้วันนี้ได้ขายทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนที่เอางัวมาได้ขายหมดนะครับนี่อาจารย์ลุง อาจารย์ลุงบ้านต้นแหลง วัวแม่เล่มั่นเล่มั่นเพิ่งแยกลูกไปตัวนี้โครงสร้างดีเลยล่ะเนาะเพิ่งแยกลูกไปครับ นี่ดูสีดูอะไรนะเมตรสามได้นะครับ เท่าไหร่นะพ่อ หมื่นถ้วนนะท่านนะราคาเปิดอยู่นะครับ อ้าวได้วัวแบบสดๆอายุน้อยท่านใดหาวัวเลี้ยงนะอยากให้ได้ไป เป็นสายเลี้ยงแบบนี้ เกินเมตรสามด้วยซ้ำมั้งครับเนี่ย อืม <laughs> วัวแยกลูกนมยังเป่งอยู่เลย อ่ะ หมื่นถ้วนๆราคาเปิดนะครับอาจารย์ลุงท่านอยู่บ้านต้นแหลงอยู่ใกล้ๆตัวอำเภอปัวนี่ครับลองโทรหาพ่อเขาตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ โอ้วันนี้ผมไม่มีโอกาสจะถามราคาพี่หงาดและลูกค้าเข้าเยอะมากครับวันนี้นะ แหมเอาพี่หงาดก็เตรียมวัว สำหรับเทศกาลไว้รอออกพรรษานี่เพียบเลยนะนี่นี่หนุ่มไทยอายุดีๆแบบนี้ตัวห้าพันมีเพียบเลยนะครับ เนี่ยดู <laughs> ผู้หนุ่มไทยแบบเนี้ย อีกสองอาทิตย์เทศกาลออกพรรษามานี่ไม่เหลือแล้วครับแบบนี้นะ พี่เขาเปิดไว้ตัวละห้าพันนะครับก็สูงประมาณหนึ่งเมตรบวกลบนะครับนี่ ลูกค้าเข้าเยอะมากทุกท่านผมก็คงจะนำเสนอได้นิดๆหน่อยๆแล้วครับ แต่สายเลี้ยงใหญ่ๆนู่น สายเลี้ยงใหญ่ๆนู่นก็ นู่นนะเอาเดี๋ยวให้พี่งัดท่านเอาวัวข้อก่อนนะนี่พี่งัดมาพอดี นี่ อืมเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย พี่งัดทั้งซื้อตามคอกซื้อตามตลาดด้วยนะครับไว้สเปร์ช่วงนี้ นี่อ่ะได้มา โอ้พี่งัดซื้อเยอะจริงๆวันนี้ สายเลี้ยงก็มีนะครับสี่ตัวนู้นนะสี่ตัวใหญ่ๆนู้นนะครับแม่ แม่แดง สองแม่นั้นน่าจะเป็นแม่นางแล้วก็แม่นี้เป็นแม่สาวอยู่ ส่วนแล้วก็มีเล่มั่นตัวหนึ่งด้วยนะครับสี่ตัว สี่ตัวสี่หมื่นสอง ตัวละหมื่นหน่อยๆโอ้โห มันมีสองแม่นั้นงามสีงามโดยเฉพาะแม่ซ้ายมือนะครับดู นะครับเมตรสามเมตรสามสิบห้าด้วยนะ เมตรสามสิบห้าด้วยแบบนั้นอ่ะ อ่านั่นอ่ะหนึ่งสองสามสี่มีเล่มาตัวหนึ่งบามั่นสามตัวสี่หมื่นสองพันบาท ราคาเปิดอยู่ครับ อือหือ เอาเรียบร้อยทุกท่าน ท่านใดหางัวเทศกาลไปหาพี่งัดนะครับเนี่ยแบบนี้มีเยอะแยะเลยฮะนี่พี่งัดกำลังนับเงินนับทองกับลูกค้าอยู่ไม่รู้ซื้อหรือขายนะครับ วันนี้พ่อผัดก็มาหลายตัวก็ยังครบอยู่นะวัวหนุ่มท่านก็ยังครบอยู่แต่ว่าวัวน้อยคู่นั้นน่ะเดี๋ยวผมนำเสนออีกที งามนะทุกท่านนะ คู่นั้นวัวพ่อผัดพ่อผัด วัวน้อยขายเท่าไหร่คู่นั้นขายราคาขายเท่าไหร่ หมื่นห้าพันบาทวัวลูก วัวลูกผสมบามันหนุ่ม อย่างงามเขาคู่กันดีด้วยคู่นี้ ดู หมื่นห้าราคาให้ต่อ เป๊ะเลยอะ จัดวัวมาได้เป๊ะมากนะครับ สูงประมาณตัวละเมตรเอา หน้าตาดีทั้งคู่ อ่าหน้าตาหล่อตัวตัวในอ่ะตัวในยิ่งหล่อครับนี่สีได้ด้วย อ่าวัวหนุ่มน้อยเข้าคู่นะครับสายเลี้ยงสายเลี้ยงราคานี้หมื่นห้าพันบาท พ่อผัดอยู่บ้านดอนมูลอำเภอท่างผานะครับ คนที่เก็บวัวไว้ในช่วงก่อนอย่างวิทวนเนี่ยพ่อเนี่ยได้เปรียบราคานี้เพราะราคาต่างจังหวัดเนี่ยวันนี้ถามพ่อค้าที่ไปเชียงใหม่ไปตากนี่ทุกคนเหมือนกันหมดเลยคือ ราคาขยับนะครับคราวนี้ราคา ราคาที่นี่พอได้แล้วคันนี้ พอซื้อได้แล้ว อุ้ยทวนเปิดตัวละหมื่นเอ็ดมีอยู่สี่ตัว แล้วก็หมื่นพันห้าร้อย เนี่ยตัวเนี้ยหมื่นพันห้าร้อยอยู่ตัวเดียวนอกนั้นนี่ฝั่งเนี้ยเป็นลูกผสมซะ สี่ตัวมีหนุ่มไทยตัว แจมๆเลยสีก็ได้นะ สีก็ได้ด้วยเนี่ยตัวหมื่นพันหมื่นพันอ่ะ เนี่ย เนี่ยฮะฮะ เห็นเลยครับว่าราคาที่วัวราคาวัวที่มาจากต่างจังหวัดเห็นเลยวันนี้ว่าขยับนะ เนี่ย ราคาเลย ในพื้นที่เลยพอได้เลยนะวันนี้นะเอาตัวละหมื่นหมื่นเอ็ดหมื่นเอ็ดมีสี่ตัวแล้วก็ หมื่นพันห้าร้อยหนึ่งตัวเนี่ยลองโทรหาพ่อเขานะครับอุ้ยทวนบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ
เอาแหลกหมดนี่ไป
โอ้ยเล่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่แท้นะครับ
เขาอยากไปเลี้ยงเลยเหรอ
ใหญ่ย่นแข้งขาใหญ่วัวหนุ่มกำลังโตนี่เจ้าของวัวพิชาติ บ้านนาด เล่ใหญ่ตัวนี้
เขาจะมัก
คือคือคือตัวมันยังไม่ใหญ่แต่ว่ามันแข้งขามันใหญ่ครับแข้งขามันใหญ่แล้วย่นดี หน้าตาเถมิงถึงทันตัวนี้ พิชาติหมื่นแปดเนาะ อ่าท่านเปิดราคาไว้หมื่นแปดพันบาทนะครับ เกี่ยงกันอยู่นิดเดียว เกี่ยงกันอยู่นิดเดียววัวเล่ใหญ่ตัวนี้นะแม่ ของแท้ตัวนี้ อ่า นี่นะทุกท่านนะหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับพี่ชาติเจ้าของวัวหมื่นเอ่อท่านอยู่บ้านนาตำบลชัยพัฒนาอำเภอปัวครับ วันนี้ก็ผมก็พยายามให้ดูควายที่มาจากทุกทิศนะครับขอนแก่นอันนี้ลองดูควายจากร้อยเอ็ดกันบ้างนะครับน้องเอสนี่น้องเอสท่านนี้ เอสวันนี้เป็นไงบ้างขายได้กี่ตัว ห้าหกตัวแล้วเห็นไหมครับขายดีวันนี้บัวควายนี่ขายดีจริงๆวันนี้นะ อาจจะเพราะว่าเขียงเนี่ย กะเกณฑ์ว่าควายราคาอาจจะขยับก็เลยมาเก็บควายไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถามตัว ตัวเล็กๆสักตัว ตัวเล็กๆเท่าไหร่ตัวนี้ แปดพัน อืม ราคาขยับมานิดหนึ่งนะครับควายจากกาดร้อยเอ็ดนะครับ อ่าเนี่ยเปิดราคาเปิดแปดพันอ่ะ เดี๋ยวนะผมลองเทียบราคากับแบบ ผู้หนุ่มนี้ดีกว่าเนี่ยอย่างนี้เท่าไหร่ ตัวหมื่นสอง สามสี่ตัวตัวหมื่นสอง อันนี้คือตัวหมื่นสองนะครับมีอยู่สี่ตัว เอสน้องเอสเนี่ยมีควายปอนควายดอนด้วยสองตัวผู้หนุ่มแบบนี้เปิดหมื่นสอง เอ่อ ราคาขยับหมดเลยเนาะควายจากขอนแก่นก็ขยับร้อยเอ็ดอุตรดิตถ์ ยังไม่ถามลุงเพชรว่าจะราคาขยับไหมอาลองโทรหาน้องเอสนะครับท่านอยู่บ้านปงตำบลเจดีย์ชัยอำเภอปัวครับ ถ้าเป็นควายไซส์ปลอกปอกแป๊กแบบนี้ไม่เหลือวันนี้ลุงเพชรขายหมดแล้วสองตัวนี้ สี่พันห้าร้อยบาท ควายน้อยแบบถ้ามาวันนี้นะถ้าใครได้ควายน้อยเงินสี่ห้าพันมานี่ ได้ขายหมดแล้วครับวันนี้นะนี่ลุงเพชรขายหมดแล้วนะสองตัวตัวสี่พันห้านี่ แต่ลุงเพชรยังมีอีกเพียบนะครับนี่ยังมีอีกเพียบเลย อ่าเดี๋ยวจะถามตัว โอ้ลุงเพชรก็ไปแต่งควายอยู่ในนั้นครับไม่ได้มาบอกพวกเราแล้วฮะนี่เนี่ยเพียบเลย นะครับไซส์ประมาณพวกนี้ก็คงประมาณสัก น่าจะเปิดหมื่นพวกนี้ตอนนี้นะ น่าจะเปิดหมื่นคือเปิดขึ้นมาแพงประมาณพันอะหมื่นหน่อยๆหมื่นหลักร้อยแต่พวกนี้สี่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้อาจจะเปิดถึง ตัวนี้อาจจะเปิด ตอนนี้อาจจะเปิดถึงสองหมื่นนะตอนนี้ อืมเนาะ วันนี้ลุงเพชรกำลังจัดควายให้ลูกค้าอยู่ในรถนะครับก็ท่านใดสนใจควายก็ไปดูได้ท่านอยู่บ้านคว้าดอนทองอำเภอท่างผาครับ มาปิดท้ายควายด้วยเจ้านี้ฮะน้องเจบ้านชาติ นะน้องเจบ้านชาตินี้ก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากการ ซื้อที่เดียวขายที่เดียวคือ เจได้ไปขายกัดน้องเต่ากัดน้ำปั้วไปไหม ขายที่นี่ที่เดียว พอดีเจเขามีแม่บ้านที่ทำเขียงเนื้อแล้วขายเนื้อดี คือไปซื้อควายมาหลักๆคือทำเขียงตัวเองวันนี้มากี่ตัว เหลือกี่ตัว เหลือสองตัวไหนตัวเหลือ
ตัวนี้กับตัวข้างใน
ตัวเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้ขายเท่าไหร่แบบนี้ ตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งหมื่น
หมื่นหนึ่งนะโอ้ราคาขยับจริงๆครับนี่เห็นไหมว่าราคาขยับนะ แสดงว่าข้างในรถนี่ขายเกือบหมดแล้วครับเนี่ยดูว่าเอาจะเอาไปส่งลูกค้าดูดิ โอ้โห วันนี้เจมา มาราคาหมื่นกลางๆขึ้นด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม
หมื่นหมื่นสี่กว่าหมื่น
เห็นไหมทุกท่านนะ
หมื่นพันหมื่นสอง
เออเนี่ย ข้างในนี่ไปเจ็ดแปดตัวนี่เหลืออยู่ตัวเดียวในไม่รู้ตัวไหนนะนอกนั้นขายหมดแล้วเดี๋ยวผมจะลองถามอีกสักสองตัวสองตัวนั้นขายแล้ว เท่าไหร่แบบนั้นขายไปเท่าไหร่
ตัวนี้หมื่นสามตัวนั้นหมื่นสองสองร้อย
เห็นไหมทุกท่าน เนี่ยเอาเชิญเชิญเจ เนี่ยตัวเนี้ยน้องเขาขายเนี่ยที่กำลังจะดึงขึ้นรถเนี่ยตัวนี้ขายไปหมื่นสามนะครับเห็นไหมราคามันขยับเลยควายเห็นเห็นเลยเนี่ย ราคาขยับไปตัวละพันกว่าแล้วเนี่ยนะควายจากอีสานมาตัวนี้ขายไป ตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับหมื่นสองพันสองร้อย เห็นไหมฮะราคาแป๊บเดียวเองเนาะสองอาทิตย์ราคาเห็นไปเลยไปพันกว่าตัวละพันกว่าบาทแล้วอะ เนี่ย ตอนเมื่อก่อนตัวนี้เปิดกันอยู่แปดพันกว่าบาทตอนนี้เปิดหมื่น โอ้โหมาสิบสองตัวเหลือสองตัวเนี่ยถือว่าขายดีมากเอาละ เนี่ยสุดท้ายของควายนะครับนี่น้องเจครับผมท่านอยู่บ้านบางทองอำเภอเชียงกลางครับ เขียงวัวก็เอาเขียงเนื้อถ้าที่เขียงเนื้อก็ไล่เก็บวัวไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ก็เห็นราคามันมีทรงจะขยับ นี่ เขียงใหญ่บ้านนาหนุนอำเภอท่างผาพี่วันนะครับมาเก็บวัวตัวนี้ไป ได้วัวตัวนี้ไปเจ็ดเอ้ยเจ็ดพันกว่าบาท ดึงบนดึงบนนะผู้ซื้อ <laughs> เจ้าของเขียงส่วนที่ นี่ ส่วนที่ชักกระเยอะอยู่ข้างล่างนี่เป็นเจ้าของงัวผู้ขาย อ่า ไม่แน่ใจพี่วันได้กี่ตัวแล้วพี่วันท่านมาซื้อวัวเอง มาซื้อวัวเองเขียง เขียงเนื้อ อ่าเอาเรียบร้อย อ่าก็เป็นโอกาสช่วงนี้ เป็นโอกาสที่เขียงจะได้เก็บวัวไว้ก่อนที่ราคาจะขยับมากกว่านี้เดี๋ยวถามพี่วันได้กี่ตัว น่าจะได้ตัวเดียวผิดฝาท้ายแล้ว อ่าละนะครับ ไม่แน่ใจว่าคันนี้รถใครนะครับแม่อัดเป็นปลากระป๋องเลยนะ <laughs> ควาย ตอนนี้ต้องเก็บแล้วครับเพราะตามตามที่เราดูกันใน YouTube นะทางอีสานราคาควายขยับนะครับ อ่าราคาควายขยับเดี๋ยวมาดู มาดูของจริงเลยคราวนี้ว่าควายจากกาดบัญชาติอำเภอพลเนี่ยขยับจริงไหมนะครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่กล มากี่ตัว มาสิบกว่าตัวขายไปกี่ตัวพี่ ขายไปสี่ตัวนะครับพี่กลพี่กลราคาราคาควายที่ทางอีสานขยับจริงไหม ราคาขยับใช่ไหม ตามที่เราดูใน YouTube ตามที่เราดูใน YouTube นะโดยเฉพาะกาดใหญ่ๆอย่างกาดบ้านชาติกาดร้อยเอ็ด กาดสารคามนี่ ก็ราคาขยับนะทั้งวัวทั้งควายแหละ พี่กลสองตัวข้างหลังตัวเท่าไหร่พี่อย่างนั้นนะ ตัวละเก้าพันบาทเห็นไหมทุกท่านเนี่ย เห็นไหมเปิดเก้าพันเห็นราคาเปิดก็รู้เลยราคาขยับนะครับ อ่าสองตัวนี้น่าจะเป็นถูกสุดของพี่กลแล้วนะนอกนั้นก็น่าจะขึ้นหมื่นทั้งหมดแล้ว น่าจะขึ้นหมื่นทั้งหมดแล้ว สามตัวตัวอะไรสามตัวต้น
ตัวละหมื่นสี่
ตัวหมื่นสี่พันบาท มีหลายตัวเลยนะครับไซส์ประมาณหมื่นกลางๆนะ
ไซส์นี้ตัวละหมื่นสองห้าร้อย
พี่กลท่านเก็บไปควายไว้รอลูกค้าในช่วงก่อนเข้าพรรษานี่เพียบนะครับแคมป์วัวท่านอยู่แคมป์ควายเนี่ยท่านอยู่ตรง ข้างแผ่นปูนบ้านบางทองอำเภอเชียงกลางพวกนี้หมื่นสอง หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับก็ห่างกันนิดๆหน่อยๆห่างกันนิดๆหน่อยๆอ่า มันเป็นไซส์กลางๆนะไซส์เล็กหมดแล้ววันนี้ไซส์เล็กมีคนมาเหมาหมดแล้วลองโทรหาพี่กลนะครับ เอ่อบ้านบางทองอำเภอเชียงกลางครับผม คุณลุงที่ใส่หมวกนี่เมื่อก่อนนี่ท่านก็ค้าวัวงามนี่พ่อสี <laughs> พ่อสีจากอำเภอบ้านหลวงพ่อเลี้ยงวัวอยู่เปล่า วัวไม่เลี้ยงแล้วเนาะเมื่อก่อนลุงลุงศรีนี่เป็นคนแรกเล็กๆของจังหวัดน่านเลยที่เลี้ยงวัวงามนะวัววัว วัวบามันเดี๋ยวนี้เลิกไปแล้วเอาวันนี้มาซื้อควายได้ควายน้อยเหมาไปเลย ควายกำลังขึ้นเหมาไปแปดตัวเงินพันทั้งนั้นแหละพวกนี้ก็คงจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันนี่เอา โอ้ควายยังไงก็ เป็นพระเอกของตลาดนี้ฝั่งนี้ก็นี่ลุงนันนันได้กี่ตัว <laughs> ลุงนันได้ตัวเดียวควายน้อยมันหมด ควายน้อยมันหมดก่อนครับวันนี้นะครับแหมเอาเอาควายยังเป็นพระเอกขอบคุณครับลุงนัน ดูครับ ควายน้อยเงินพันนี่มา จนหมดอ่ะทุกท่านในคอกนี้ไม่เหลือแล้วเงินพันนะ นี่ลุงศรีเดินทางกลับไปที่อำเภอบ้านหลวงนะได้ไปแปดตัว แม่เอาตามกันไปเรื่อยๆครับควายยังขายดีเหมือนเดิม เอาละครับผมท้ายสุดสุดท้ายของตลาดนัดโคกระบือบ้านป่าหาดอำเภอปัวจังหวัดน่านในเช้าวันอังคาร ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันหวยรัฐบาลออกท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้โชคดีกันทุกคน เอ่อวันนี้ควายขายดีนะครับวัวดูเหมือนราคาพอขยับขึ้นมาจะเงียบนะครับวันนี้นะจะเงียบกว่าแต่ว่าวัวหนุ่มเนี่ยวัวหนุ่มก็เข้าตลาดเยอะครับ เอาใจช่วยเกษตรกรทุกสาขาอาชีพนะครับสาขาอาชีพนะ เอ่อที่ดีอยู่จริงๆก็มีแต่ยางพาราแล้วมั้งครับตรงนั้นก็ดูอ่อนไปหมดแล้วสำหรับสินค้าเกษตรในประเทศไทยรัฐบาลก็มาร้องกองแกงครับ <laughs> รัฐบาลไทยนี่ก็มาร้องกองแกงจริงๆนะฮะเอาละทุกท่านขอบคุณทุกท่านนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าพี่น้องสวัสดีครับ